เอาเลยครับหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยไททันดริลแมนได้กลับเข้ามาลงสนามแล้วนะครับพร้อมกับร่างกายเวอร์ชันอัปเกรดอันใหญ่มหึมาก็คาดว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบคอกับร่างใหม่ของพี่แกนะครับและใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse จากช่อง DOM_Studio นะครับที่ล่าสุดนี้เนี่ยก็ได้ปล่อย EP ที่ 11 ออกมาแล้วนะซึ่งบอกได้เลยว่า EP ล่าสุดนี้ให้อารมณ์ได้ครบรสเป็นอย่างมากเลยมีทั้งตลกโปกฮาและซีเรียสจริงจังนะครับซึ่งทาง DOM_Studio เนี่ยก็ยังคงคุณภาพของผลงานของพวกเขาเอาไว้อย่างดีเลยและส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับผม guywalker จะพาคุณผู้ชมไปดูสิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse ฉบับ DOM_Studio เนี่ยเราได้อะไรกันมาบ้างครับและหากพร้อมกันแล้วก็รบกวนผู้ชมกระทืบไลค์ให้กับคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการนำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เปิด EP มาเนี่ยเนื้อหาก็จะต่อจาก part ที่แล้วเลยนะหลังจากที่ part ที่แล้วเหล่าคนหัวส้วมก็มีแผนที่จะระเบิดหอคอยนาฬิกากลางเมืองนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฝ่ายของพันธมิตรก็สามารถปกป้องหอคอยเอาไว้ได้พร้อมกับการกลับมาของไททันดริลแมนนะครับที่พี่แกนั้นพลาดท่าให้กับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ใน EP ที่ 14 แล้วจากนั้นพี่แกก็ได้ระเบิดร่างของตัวเองไปพร้อมๆกับคนหัวส้วมใน EP นั้นนะครับและหลังจากที่การปะทะครั้งนั้นจบลงเนี่ยท่านหัวหน้าคล็อกแมนก็ได้นำเหล่าคาเมล่าแมนขึ้นไปยังหอคอยอันนานนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่าพวกเขาน่าจะขึ้นไปซ่อมนาฬิกาหรือเปล่าแต่เปล่าเลยครับหลังจากฉากนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากลุ่มของคาเมล่าแมนในหอนาฬิกานี้กำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่ายังหาไม่เจอสักทีนะจนท่านหัวหน้าคล็อกแมนเนี่ยถึงกับต้องเข้ามาดูนะครับแล้วพอท่านหัวหน้าคล็อกแมนเนี่ยเข้าไปยังหอนาฬิกาได้เพียงแค่แวบเดียวท่านหัวหน้าก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างนะครับใช่แล้วครับสิ่งนั้นเนี่ยก็คืออุปกรณ์ของเหล่าคล็อกแมนนะที่แปะอยู่ใกล้ๆคาเมล่าแมนคนหนึ่งที่ยืนกอดอกอยู่นะครับซึ่งคาเมล่าแมนคนนั้นเนี่ยก็ดันหาไม่เจอก็เลยโดนเพื่อนของเขาเบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งทีนะแล้วจากนั้นเนี่ยตากล้องก็ได้ดึงวัตถุชิ้นนั้นออกมาครับจนในที่สุดเนี่ยเราจึงได้เห็นว่าวัตถุชิ้นนั้นก็คือ Time Spider นะที่ประโยชน์ของมันเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ชัดนะครับแต่ว่าใน EP ที่ 10 นั้นกลุ่มของพันธมิตรเนี่ยก็ได้นำ Time Spider จำนวนหลายอันเพื่อที่จะมาช่วยไททันคล็อกแมนนะครับแต่ว่า Time Spider ใน EP ล่าสุดนี้มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกตินะซึ่งคาดว่าไอ้วัตถุชิ้นนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่าคนหัวส้วมต้องมาระเบิดหอคอยตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตากล้องก็ได้ยื่น Time Spider ให้กับพ่อบ้านคล็อกแมนซึ่งพ่อบ้านคล็อกแมนก็รับไปนะครับแล้วจากนั้นภาพก็ตัดไปตรงดาดฟ้าของตึกใกล้ๆนะครับซึ่งเราจะได้พบกับแก๊งของพันธมิตรนะที่มีพี่ลาสสปิเกอร์แมนพี่ลาสคล็อกแมนและตัวละครอื่ๆนะครับที่ใน EP ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาได้ยืนต่อสู้กับคนหัวส้วมอยู่ตรงหน้าจุดนั้นนะแถมทางด้านของพี่ลัดคล็อกแมนเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังหยุดเวลาซึ่งทะลุขีดจำกัดของเขาไปนะครับทำให้ร่างกายของพี่ลัดคล็อกแมนเนี่ยสภาพจึงย่ำแย่อย่างที่เห็นเลยนะแล้วทันใดนั่นเองเนี่ยก็มีพี่ทีวีแมนข้ามุยออกมานะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็พาร่างของพี่ลัดคล็อกแมนข้ามุยกลับไปรักษานะครับแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยสัญญาณเตือนภัยจากแท็บเล็ตก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับข้อความที่แจ้งข่าวสารมาว่าฝ่ายของพันธมิตรนั้นได้เจอฐานทัพที่2ของเหล่าคนหัวส้วมแล้วซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทีมของพันธมิตรเนี่ยก็ได้บุกไปยังฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วม2ฐานทัพด้วยกันนะครับฐานที่4เนี่ยจะอยู่ใน EP ที่13ส่วนฐานที่3เนี่ยจะอยู่ใน EP ที่17นะครับและนอกจากนั้นนะครับพวกมันเนี่ยกำลังจะปล่อยขีปนาวุธเพื่อถล่มสำนักงานใหญ่ของเหล่าพันธมิตรนะครับซึ่งในภาพเนี่ยจะใช้คำว่า Headquarter นะซึ่งคำคำนี้นะครับก็หมายถึงฐานบัญชาการของเหล่าคล็อกแมนอ้างอิงจาก EP ที่6นะครับที่มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่าไททันสปิเกอร์แมนนั้นได้กลับมายัง Headquarter แล้วโดยที่ก็ยังปลอดภัยดีและนอกจากนั้นนะครับข้อความสุดท้ายก็ได้เขียนเอาไว้ว่าให้รีบจัดการฐานทัพที่2ของคนโถส้วมนี้ให้เร็วที่สุดซึ่งการแจ้งเตือนนี้นะครับพี่ไททันดริลแมนเนี่ยก็เห็นด้วยเช่นกันนะแต่ทีมงานนะครับไททันดริลแมนก็ไม่สามารถไปถล่มฐานทัพที่2ของเหล่าคนหัวส้วมได้เนื่องจากว่าในขณะนี้นะครับมันมีแก๊งของคนหัวส้วมเยอะแยะมากมายที่คอยขัดขวางพี่ไททันดริลแมนอยู่นะพร้อมกันนั้นนะครับในฉากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นมือของพี่ไททันดริลแมนว่าพี่แกนั้นก็มีมืออยู่ด้วยนะครับคิดว่ามือเนี่ยจะเป็นสว่านแหลมๆเท่านั้นนะและนอกจากนั้นนะครับข้างหลังของพี่แกนั้นก็มีอาวุธเป็นคล้ายๆกับที่ขุดแร่นะครับขนาดใหญ่มหึมาและหลังจากที่มีข้อความแจ้งเตือนมาเนี่ยท่านหัวหน้าก็ได้ไปรับเหล่าพันธมิตรทั้งหมดขึ้นยานหนีออกไปจากตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นการต่อสู้ของไททันดริลแมนและเหล่าคนหัวส้วมสุดแปลกประหลาดก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยที่พี่ไททันเนี่ยก็ได้ใช้พลังของแกเขย่าพื้นปฐพีนะครับทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ซึ่งแรงสั่นสะเทือนนี้นะครับก็ทำให้ลาวาที่อยู่ใต้ดินปะทุขึ้นมาทันทีและพร้อมกันนั้นนะครับตึกราบ้านช่องที่อยู่ณตรงนั้นก็ต่างพากันถล่มลงมานะครับเอาจริงในฉากนี้ผมชักไม่มั่นใจแล้วว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่จะเข้ามาทำลายล้างโลกนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าคนหัวส้วมหน้ากากเจสันก็ได้เข้าโจมตีเข้าใส่พี่ไททันแต่พี่ไททันก็กันเอาไว้ได้พร้อมกับสวนกลับด้วยสว่านจ่อไปยังเจ้าคนหัวส้วมตัวนั้นระเบิดตุยเย่ลงไปแล้วจากนั้นพอหันหลังกลับมาเนี่ยก็เจอกับคนหัวส้วมที่มีหัวขาวโพลนนะครับมันก็ได้ยิงปืนเข้าใส่พี่ไททันดริลแมนแต่ทีมงานนะครับพี่ไททันดริลแมนก็ได้อ้าปากงาบทั้งหัวทั้งคอของมันหลุดออกมาจากโถส้วมตุยเย่ลงไปแล้วตัวถัดไปนะครับก็เป็นคนหัวส้วมทะเลนลีน่าที่มีร่างกายเป็นงูนะครับเธอก็ได้พ่นพิษฟอๆเข้าใส่พี่ไททันแต่ก็โดนต่อยสวนไปหนึ่งหมัดนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ถูกสว่านเจาะเข้าไปกลางโถส้วมระเบิดตุยเย่ลงไปอีกตัวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมันยังมีคนหัวส้วมอัศวินที่มาพร้อมกับดาบใหญ่นะซึ่งมันก็กวัดแกว่งดาบเข้าใส่พี่ไททันของเราจนในที่สุดนะครับมันก็ได้ทิ่มดาบเข้าใส่หน้าอกของไททันดริลแมนแต่ว่าหน้าอกของพี่แกนั้นก็เปิดพอดีนะครับทำให้ดาบของมันเนี่ยถูกฟันเฟืองของพี่ไททันบดละเอียดกลายเป็นเศษเหล็กพร้อมๆกับร่างกายของมันเองแต่ทีมงานนะครับคนหัวส้วมก็ยังไม่หมดแค่นี้ มันยังมีกองกำลังเสริมมาอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าไททันดริลแมนนั้นก็ได้ปล่อยโซ่ดึงเจ้าคนโถส้วมเหล่านั้นเข้าไปบดยันฟันเฟืองตรงหน้าอกของพี่แกนะครับก่อนที่ฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เจอกับแก๊งคนโถส้วมคอปเตอร์ที่พากันเดินทัพเข้ามามากมายหลายตัวพร้อมกับบอลลูนลอยฟ้านะครับที่ติดตั้งขีปนาวุธมาด้วยและในฉากนี้เองนะครับเราก็จะได้เห็นปืนของพี่ไททันคาเมราแมนที่โผล่เข้ามาในซีนแวบหนึ่งพอดีนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้บอลลูนลอยฟ้าลำนั้นก็ได้ยิงขีปนาวุธเข้าใส่ไททันดริลแมนซึ่งบอกได้เลยว่าหากโดนขีปนาวุธทั้งหมดนี้ไปเนี่ยต่อให้เป็นไททันดริลแมนก็มีบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่ระเบิดจะถึงตัวไททันดริลแมนนะครับทันใดนั่นเอง barrier ที่คุ้นเคยก็ได้กางปกคลุมร่างของพี่ไททันเอาไว้แล้วจากนั้นก็ระเบิดตู้มนะครับไททันดริลแมนเนี่ยไม่ได้รับ damage ใดๆจากระเบิดเหล่านั้นเลยนะโดยที่ฉากถัดไปเนี่ยเราจึงได้เห็นพี่ไททันคาเมราแมนที่มาช่วยเอาไว้ทันเวลาพอดีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไททันคาเมราแมนได้ไปสู้ศึกใหญ่กับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ร่วมกับพี่ไททันสปิเกอร์แมนนะแต่ว่าพี่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสไปจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับจึงไม่สามารถเข้ามาร่วมต่อสู้ได้นะพร้อมกันนั้นนะครับพี่ไททันคาเมราแมนก็ได้โชว์ภารกิจใหม่ให้กับไททันดริลแมนดูแต่ว่าไททันดริลแมนก็ทราบอยู่แล้วนะครับติดปัญหาตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแก๊งคนโถส้วมทยอยโผล่กันมาไม่หยุดเลยพอเงยหน้าขึ้นฟ้าไปอีกทีนึงเนี่ยเราก็จะได้เจอกับเจ้าบอลลูนทิ้งระเบิดเมื่อกี้นะที่ก็มาอีกหลายลำเลยทีเดียวพร้อมกับภาคพื้นดินนะครับที่มีคนโถส้วมจำนวนมากต่างพากันล้อมไททันทั้งสองเอาไว้ส่วนทางด้านของไททันดริลแมนเนี่ยก็ได้แต่กำหมัดแล้วก็ขู่คำรามออกไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดมาที่พี่ไททันสปิเกอร์แมนนะที่ตอนนี้กำลังนอนให้ทีมรักษาร่างกายของตัวเองอยู่นะครับซึ่งพี่แกเนี่ยก็นอนฟังเพลงชิลจัดๆเลยนะแต่ถึงงานนะครับใจของไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยก็อยากจะออกไปลุยเต็มที่แล้วแต่ก็ยังไปไม่ได้นะความคืบหน้าในการรักษายังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 21 จากช่องดอมก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับ EP นี้เรียกได้ว่าเหล่าคนหัวส้วมนั้นก็เดินหน้าทำแผนการตามที่หญิงสาวปริศนาแนะนำมาทันทีเลยนะครับคือทำยังไงก็ได้อย่าให้เหล่าไททันนั้นได้พักผ่อนและสุดท้ายเนี่ยเหล่าไททันก็จะพลาดท่าแล้วพ่ายแพ้ไปเองถ้าไงเนี่ยเราคงต้องลุ้นกันต่อไปแล้วทางคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนวันนี้ผม guywalker คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ